ไปเลยค่ะตามสัญญาเบรกที่แล้วเราไปสกลนครเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปนครพนมเลยค่ะคุณผู้ชมตามสองสาวคู่หูคู่ซี้สายมูตัวจริง
ครับ ใช่ โอ้โฮ ครับ
ธัญญ่าอาสยามแล้วก็ลาล่าอาสยามค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ
ถือฤกษ์ดีวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งสองสาวที่เราพูดถึงเนี่ยแหละค่ะนักร้องสาวลูกทุ่งที่เขาบอกว่าขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคนะคะว่างี้
อืม
พากันไปที่ลานศรีสัตนคราชพญานาคศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับ
ตั้งใจมาบวงสรวงเขาบอกว่าหวังเปิดดวงเปิดสมบัตินาคราชรำถวายพ่อปู่พญานาคมีการจัดโต๊ะเครื่องเส้นไหว้อลังการชุดใหญ่เลยคุณผู้ชม
ครับ
มีอะไรบ้างรู้ไหมมีพานบายสีพญานาคเจ็ดเสียน
ยังไงบ้างครับ? โอ้
พานบายสีบ่วงนาคบาทพวงมาลัยผลไม้ขนมหวานน้ำเขียวน้ำแดงโอ้ยของบวงสรวงเพียบ
อุ๊ยมาเต็ม ครับ
ก็คือจัดใหญ่จัดเต็มขนาดแท้คุณผู้ชมเขาบอกว่ามีประชาชนสายมูจากทั่วประเทศเดินทางไปร่วมงานโอพลาดไม่ได้จริงๆใครที่นับถือเรื่องพญานาคนะคุณผู้ชมต้องไปนะคะ
อา จ้ะ
อ่ะแล้วค่ะไปถึงช่วงไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการรำบวงสรวงคนรำก่อนเนี่ยคือลาล่านี่คุณผู้ชมดูภาพเลยนะคะ
อืม
เป็นคนรำคนแรกบวงสรวงพ่อปู่พญานาค
ครับ
สุดท้ายคุณผู้ชมตั้งใจดูสิ่งนี้กันให้ดี
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
เขามีการให้เลขมงคลในกระดานจ้ะคุณผู้ชมจ๋าเอารำไปได้เลขไปเลขจากคุณลาล่านะคะศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชม
<chuckles> อุ๊ย พอสไว้เลย
เลข
หยุดไว้ เลย
ภาพเกิดภาพภาพอะไรคะ
<laughs> โอ๊ย พพกระตุกหรือเปล่ายังไง <laughs>
เกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชมภาพภาพนิ่งไป ทีวีบ้านคุณผู้ชมยังปกติดีอยู่ภาพมันอาจจะค้างบังเอิญ
โอ๊ย หน้าที่คุณผู้ชมตอนนี้คือหยิบปากกานะจ๊ะ
บังเอิญค้างที่ศูนย์เจ็ดเลขของพี่ลาล่าอ่ะไปต่อสาวธัญญาเป็นคนรำคนต่อไปรำไปด้วยความอ่อนช้อยสวยงามใครติดตามน้องธัญญาจะรู้ว่าน้องธัญญาเขาสายรำบวงสรวงเดินสายรำมาทั่วหลายจังหวัดเลยงานนี้น้องก็โชว์ลีลาสวยงามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
<laughs> ครับเออ ครับ อืม
กระทั่งรำจบย้ำอย่างนี้กระทั่งรำจบ
อืม
คุณผู้ชมโปรดดูสิ่งนี้นั่นไงรู้งานเอาปากกาเสียบให้ในมือน้องเลย
ยังไง มาอีกแล้ว เออ
น้องนำปากกาเมจิกมาเลือกวงไปที่ตัวเลขสิบห้า
อืม
วงตัวเลขสิบห้าไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมลากไปต่อที่เลขสิบสี่
ครับ
จากเลขสิบสี่เขียนเพิ่มเองอีกคุณผู้ชม
โอ๊ย
เขียนเพิ่มเองน้องธัญญาเขียนเลขสี่สิบสองในวงกลม
โอ๊ย
สิบห้า สิบสี่ สี่สิบสอง
โอ๊ย
สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมากแฟนคลับที่มาชมโอ้โหรออะไรล่ะคะพุ่งตรงไปที่แผงเลยค่ะคุณผู้ช
<laughs> เออ <laughs> ต้องซื้อแล้วแหละนาทีเนี้ยเออ
ม ต้องไปแล้วนะคะ
เออ
คิดว่าจะได้โชคจากน้องธัญญากับคุณลาล่าอาสยามนะคะเขาบอกว่าแม่ค้าบอกเกลี้ยงแผงไปเลยจ้า
โอ้โฮ นี่เลขเด็ดสมที่เราบอกเลยนะเนี่ยเออ
โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวนะกลัวคุณผู้ชมฟังไม่ทัน
จ้ะ
พี่ลาล่าได้ศูนย์เจ็ดน้องธัญญามีหนึ่งสี่
ครับผม
หนึ่งห้าแล้วก็สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
เลขมงคลนะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นี่คือเลขมงคลนะเอาเดี๋ยวประชาชนไปร่วมงานกันเพียบเลย
อืม อืม จ้ะ ครับผม
คือหลังเสร็จพิธีเนี่ยน้องธัญญาก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าเธอเนี่ยมีความเชื่อเรื่องพญานาคจริงๆอย่างที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้หลายครั้งที่เธอมารำบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชในครั้งนี้เธอบอกว่าเป็นช่วงชีวิตวิกฤตเนี่ยเจออะไรมาหนักๆเนี่ยเธอก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคอธิษฐานจิตถึงปู่
อืม ครับ
ขอพรและปรากฏว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเธอก็มีงานเข้าก็เรียกว่าปังปังปังเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็หันมาทำธุรกิจเธอก็หวังว่าธุรกิจของเธอก็จะปังไปด้วย
อืม เออ
แต่ย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความศรัทธาของเธอเองที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ใช่แค่เดินสายขอพรเดินสายทำบุญอย่างเดียวน้องก็ทำงานน้องก็ขยันคือนอกจากงานในวงการบันเทิงก็ขยันทำมาหากินอย่างอื่นด้วยอันนี้ต้องยึดเอาไว้
ส่วนบุคคล อืม ทำงานด้วยเออ ใช่ครับคุณผู้ชม มาดูอีกบ้านนี้ไม่รู้
อ่ะ